สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คนในอยากออก คนนอกอยากเข้านะคะพี่น้อง มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ จั่งเฮาบ่เคยได้มาเมืองนอก เฮาก็อยากมาเนาะ เห็นเขา อ่า มีรถมีลา มีบ้านมีซองนะ ยามไปเที่ยวเมืองไทยเขาก็ไปเที่ยวโน่นนั่นนี่นะ ไปฮอลิเดย์ใช้จ่าย พ้อพี่พ้อน้องจกเงินให้ จั๊วะจั๊วะพี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวไปฮอลิเดย์ไปทะเลพู้นแหล้ว ไปกินอาหารทะเลซีฟู้ด ว้าย โพดแต่ละอย่างนะคะพี่น้อง ใส่เสื้อผ้าดีๆ ใส่ทองว่าซั่นเต็มคอนะคะ เออ สำหรับผู้บ่ทันได้มาอยู่เมืองนอก สำหรับผู้บ่ทันได้มาใช้ชีวิตนะคะ เห็นแล้วก็มีความอยาก อยากเฮ็ด อยากได้ อยากเป็นคือเพิ่นเนาะ ผู้ใดก็เป็นคือกันค่ะพี่น้อง แต่พอมาอยู่แล้วเป็นหยัง มาอยู่แล้ว อยากเมียบ้าน อยากไปใช้ชีวิตอยู่บ้าน เคยเป็น บ่ต้องมาแล่นกับเวลา บ่ต้องเฮ็ดไปตามกฎระเบียบแบบแผนของประเทศนั้นๆที่เฮามาอยู่ อยากไปใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก เออ อยากไปดำไร่ดำนาเก็บผักบุ้งผัดยอดผักบุ้งอยู่ไร่อยู่นาจับปลาขอน ไปดำไร่ดำนาเกี่ยวหญ้าเลี้ยงงัว เออ พอได้มาอยู่แล้วก็สิมีความคิดเป็นแบบนี้นะพี่น้อง คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า อืม ว่าที่มาดาม ว่าที่ อ่า คนไทยที่อยู่เมืองไทยอยากมาอยู่เมืองนอกก็บ่ว่าไผดอก แมวก็เป็นคือกัน อยากคิด อยากเฮ็ด อยากได้ดี อยากมั่งมี อยากมีเรือนมีซาน มีทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาเจ้า ข้าเจ้าอยู่ข้างบ้าน รึคนรู้จักใกล้เคียงเพิ่น อ่า ได้รถได้ลีได้บ้านได้ช่องนะพี่น้อง โอ้ย สนุกสนาน เกิดความโลภ เกิด เกิดความอิจฉา มันเป็นธรรมดาแต่ชีวิตคนก็ย่อมอยากได้สิ่งที่ดีๆให้กับของนะพี่น้อง บ่มีผู้ใดอยาก อ่า ตกทุกข์ได้ยาก บ่มีผู้ใดอยากลำบาก แต่ว่าถ้าเฮามาอยู่เมืองนอกแล้ว เออ มันคิดได้ คิดอยากไปอยู่เมืองไทยได้ ฝันได้ แต่ว่าถ้าเฮายิ่งมีลูกมีเต้า เฮาก็บ่สามารถที่สิไปเฮ็ดได้ เว้นแต่เฮาสิเกษียณ เฮามาอยู่นี่ เฮาก็ต้องตั้งอกตั้งใจทำการทำงาน เมื่อยปานใดอดทนก็ต้องอด ลำบากจั่งใดก็ ก็ถือว่าค่าตอบแทนมันดีนะคะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างหลายสิ่งหลายอย่างมันดีกว่าเฮาสิลำบากอยู่เมืองไทย ถ้าเกิดเฮา อ่า อยู่เมืองไทยยามลำบากมันก็บ่คืออยู่นี่นะคะพี่น้อง ดีที่สุดคือรอเกษียณแล้วกลับไปอยู่บ้านนะคะพี่น้อง บ๊ายบาย